สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องจริงๆกับชินมุมชินนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสามราชาห้าจักรพรรดินะครับโดยเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวผมจึงแบ่งออกมาเป็น2ตอนนะครับสำหรับวันนี้ก็จะในช่วงสามราชานะครับหรือสั้นหวัง ซึ่งสามราชาเนี่ยมีคนบอกว่าจริงๆมาอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งในยุคจีนโบราณนะครับ โดยเวลาเริ่มต้นไม่รู้ว่าปีอะไรแต่ว่าปีที่จบคาดว่าจะเป็นปีที่ 3077 ก่อนคริสตศักราชนะครับและปังก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นชื่อคนที่คล้ายๆเรียกกลุ่มคนนะครับซึ่ง3ราชาก็แสดงถึงว่ามันเป็น3คนที่เป็นหัวหน้าเผ่าหรือกษัตริย์ใช่ไหมครับในตั้งเดิมแล้วเนี่ย3ราชาหมายถึงเผ่าเทียนหวงเผ่าตี้หวงกับเผ่าเหรินหวงนะครับก็คือเจ้าของแซ่3แซ่นี้ ก็จะเป็น3ราชานะครับแต่พอเวลาผ่านไปนะครับมันก็มีหัวหน้าเผ่าหลายๆหัวหน้าที่เก่งกาจแล้วก็มีแต่คนชื่นชมยกย่องนะครับก็ได้มีลิสต์รายชื่อเพิ่มขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นสวยเหรินฝูซีเฉินหนงนะครับซึ่งผมจะมาเล่าให้ฟังตอนหลังนะครับโดยแต่ละคนเนี่ยก็จะถูกบันทึกไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์อ้างอิงที่ไม่เหมือนกันนะครับ โดยเรามาดูกันก่อนนะครับสามราชามีอะไรบ้างนะครับสามราชาเนี่ยจริงๆก็จะเป็นตำแหน่งเทียนหวงตี้หวงกับไท่หวงนะครับโดยสามชื่อนี้ พบครั้งแรกนะครับในหนังสือบันทึกพงศาวดารของสมัยราชวงศ์ชิงครับ ภาษาจีนเรียกว่า史记秦始皇本纪นะครับผมในนั้นก็ได้พูดถึงว่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะครับก็มีเผ่าเทียนหวงแล้วนะครับซึ่ง ก็พูดถึงว่าพอมีโลกนี้ปุ๊บก็มีคนที่เป็นเทียนหวงนะครับซึ่งมีฐานะเทียบเท่าเตาเหนือนะครับโดยเตาเหนือในประเทศจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีความหมายอย่างยิ่งนะครับนอกจากนั้นนะครับ ยังมีพูดถึงอีกนะครับว่าในยุคโบราณเนี่ยมีเทียนหวงมีตี้หวงแล้วก็มีไท่หวงแต่ว่าไท่หวงเนี่ยจะมีตำแหน่งสูงสุดนะครับหรือว่าเป็น ฐานะสูงสุดซึ่งไท่หวงในที่นี้เนี่ยปังก็เรียกว่าเหรินหวงนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดถึงจริงๆเนี่ยในยุคจีนโบราณเขาชื่อว่าเทียนหวงกับตี้หวงเนี่ยเป็นคล้ายๆเทพเจ้านะครับหรือว่าเป็นตำนานแต่ว่าเหรินหวงเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ดูแลโลกมนุษย์นะครับหรือว่าเป็นกษัตริย์ที่ปกครองโลกมนุษย์นั่นเองดังนั้นหลายๆคนเลยนะครับก็จะคิดว่าไท่หวงหรือว่าเหรินหวงเนี่ยสูงสุดนะครับนอกเรื่องตรงนี้นิดนึงตอนที่สมัยราชวงศ์ซัง สิ้นจบราชวงศ์ใช่ไหมครับกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ชางหรือว่าชางโจววังนะครับบางก็เชื่อว่าชางโจววังเนี่ยเป็นเหรินหวังคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์จีนนะครับหลังจากชางโจววังนั้นก็ไม่มีเหรินหวังอีกนะครับโดยจริงๆเหรินหวังเนี่ยก็เทียบเท่าฟ้าดินเลยนะครับก็คือเทียบเท่ากับเทียนหวังกับตี้หวังแต่พอยุคตอนหลังนะครับกษัตริย์ก็มีการลดขั้นลงมานะครับเป็นเทียนจื่อนะครับหรือว่าลูกของฟ้าดินก็คือจากที่เทียบเท่าจนกลายเป็นลูกของฟ้าดินนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการตีความแบบจากหลายๆคนเนาะ สามารถฟังหูไว้หูก็ได้ถือว่าเป็นความรู้แล้วก็ความคิดเห็นแปลกใหม่แล้วกันนะครับโอเคกลับมาเอาเป็นว่าเทียนหวังตี้หวังกับเหรินหวังเนี่ยจากตอนแรกที่มาจากเผ่าเทียนหวังเผ่าตี้หวังกับเผ่าเหรินหวังจนกลายเป็น ชื่อของหัวหน้าเผ่าที่ได้ทำคุณูปการแก่มนุษย์หรือว่าเชื่อว่าเขาได้ทำคุณประโยชน์อย่างมากนะครับโดยเรามาดูแต่ละคนที่มีชื่อเสียงแล้วกันนะครับเริ่มต้นจากเทียนหวังก่อนนะครับถ้าเทียนหวังเนี่ยหลายๆคนเชื่อว่าคนที่เป็นเทียนหวังคือคนที่มาจากเผ่าซุยเหรินชื่อนะครับซึ่งคนคนนี้เนี่ย เขามีแซ่ว่าจีนะครับแล้วก็ชื่อว่าซุยปังก็เรียกว่าซุยหวังนะครับเป็นคนเหอหนานนะครับโดยคุณูปการที่ใหญ่หลวงที่สุดของเขาที่ได้สร้างแก่โลกมนุษย์นะครับก็คือการใช้ไฟนะครับทำให้คนเนี่ยกินอาหารที่สุกจบอาหารที่ดิบนะครับในสมัยก่อน ก่อนที่มนุษย์ใช้ไฟเป็นนะครับเขาก็จะกินอาหารเนื้อสดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับหลังล่าสัตว์เสร็จแต่คนนี้เนี่ย ใช้ไม้คล้ายๆเสียสีให้เกิดไฟแล้วก็ได้ทำอาหารให้กินนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการทำให้คนเนี่ยมีอายุที่ยาวนานขึ้นเพราะว่ากินอาหารที่สุกนะครับโดยในภาษาจีนเนี่ยมีสำนวนจีนอันหนึ่งคือเหยียนเหยียนอี้โซ่นะครับ ซึ่งคำว่าเหยียนเหยียนอี้โซ่เนี่ยก็จะแปลว่าการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้อายุยืนดีต่อสุขภาพดีต่ออายุขัยของเรานะครับและสำนวนนี้ก็มาจากคนนี้นั่นเองนะครับคนต่อไปนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือคนที่เป็นไท่หวงหรือเหริงหวงนะครับชื่อว่าฝูซีนะครับโดยฝูซีเนี่ยเขาแซ่ฟงนะครับสิ่งที่ทำให้เขาได้มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการนับถือนะครับก็คือเขาเป็นคนที่ประดิษฐ์ สิ่งที่เรียกว่าปากว่านะครับโดยถ้าใครที่ไม่รู้จักปากว่านะครับให้นึกถึงสิ่งหนึ่งที่ตรงกลางเนี่ยเป็นหยินหยางแล้วก็ข้างนอกเนี่ยเป็นขีดขีดขีดนะครับซึ่งปากว่ามีไว้ทำอะไรมีไว้ในการทำนายต่างๆนะครับดังนั้นคนที่สร้างระบบการทำนายก็คือคนนี้นะครับและในบางตำนานก็บอกว่าฟูซีเนี่ยเป็นคนที่ประดิษฐ์ตัวอักษรนะครับนอกจากนั้นก็พวกการประมงก็คือมาจากฝั่งฟูซีเช่นกันแล้วก็การแต่งงานก็มาจากฟูซีเช่นกันนะครับโดยการแต่งงานที่มาจากฟูซีเนี่ยจริงๆมีอีกตำนานหนึ่งก็คือเขามีการแต่งงานกับ คนที่เป็นน้องสาวของเขาที่ชื่อว่าหนิวานะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่อันนี้ก็คือตามตำนานเนาะตามตำนานเล่าว่าฟูซีกับหนิวาเนี่ยเขาเป็นสองคนที่ครึ่งคนครึ่งงูนะครับก็คือขาท่อนล่างเขาไม่ได้เป็นขามนุษย์เป็น คล้ายๆกับหางงูแล้วก็ท่อนบนจะเป็นคนนะครับผมทีนี้หนิวาหลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับ ถ้าเกิดคนที่ชอบประวัติศาสตร์จีนเนี่ยจะเคยได้ยินว่าหนิวาก็เป็นคนที่ปั้นมนุษย์ขึ้นมาจากดินนะครับก็คือคนสร้างมนุษย์นั่นเองนะครับผม ดังนั้นนะครับในบางเล่มนะครับหนังสือหลักฐานบางอย่างก็บอกว่าหนิวาเนี่ยก็เป็นเหรินหวงนะครับก็คือฟูซีไม่ใช่เหรินหวงละแต่เป็นหนิวาแทนนะครับแต่ว่าหนิวาในความคิดของคนจีนนะครับก็ถือว่ามีฐานะที่สูงส่งเช่นกันนะครับผมโดยเรื่องราวของหนิวาเนี่ยถ้าเกิดทุกคนสนใจผมจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับหนิวาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับยังไงฝากติดตามต่อด้วยนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาที่ตี้หวงนะครับโดยตี้หวงเนี่ยคนที่ยอมรับกันส่วนใหญ่นะครับจะเชื่อว่าตี้หวงก็เป็นเฉินหนงนะครับหรือว่าชื่อว่าเหยียนตี้นะครับ โดยเรื่องราวที่คนจีนคุ้นเคยกับเฉินหนงก็คือเขาได้ชิม พวกพืชพวกยาต่างๆหลากหลายชนิดนะครับเพื่อบันทึกไว้ว่าแต่ละอันเขามีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับจนสุดท้ายก็ได้เสียชีวิตลงนะครับอันนี้คือสิ่งที่คนจีนเคยฟังตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับโดยถ้าฟังจากชื่อเฉินหนงนะครับคำว่านงเนี่ย ก็รู้เลยว่าเขาเป็นคนที่เก่งกาจในเรื่องของด้านการเกษตรนะครับเพราะคำว่านงเนี่ยก็แปลว่าเกษตรนะครับซึ่งหนึ่งในคุณูปการที่อันใหญ่หลวงของ เหยียนตี้หรือเฉินหนงเนี่ยก็คือการประดิษฐ์สิ่งหนึ่งที่ชื่อว่าเหล่ซื่อนะครับซึ่งเหล่ซื่อเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับเครื่องมือทางการเกษตรนะครับทำให้การที่คนทำเกษตรง่ายขึ้นนะครับแล้วก็การปลูกธัญพืชทั้ง5หรือเรียกว่าวูกูเนี่ยได้การแก้ไขการขาดแคลนเรื่องอาหารของมนุษย์นะครับก็คือเป็นการ transfer คนให้ทำเกี่ยวกับด้านการเกษตรมากขึ้นนั่นเองนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการประดิษฐ์เสื้อผ้าออกมานะครับก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยคนเขาไม่ได้มีเสื้อผ้าที่ทำมาจากผ้าเนาะ ใช้แค่พวกใบไม้หรือว่าพวกหนังสัตว์ในการปิดตัวตัวเองนะครับแต่เฉินนงเนี่ยเป็นคนที่สอนทุกคนทอผ้าออกมาแล้วก็ทำเป็นเสื้อผ้าใส่นะครับผมและอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสามราชานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ5จักรพรรดิให้ทุกคนฟังนะครับฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็อนาคตถ้าใครที่สนใจเรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับตำนานประเทศจีนตำนานเทพต่างๆก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะหารวบรวมเอกสารแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับยังไงฝากทุกคนติดตามช่องผมต่อด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ